สวัสดีครับ นี่คือ insight News ไอซ์ อภิษฎา เผยสาเหตุจริงที่ปิดเรื่องสามีที่ฟังแล้วถึงกับชื่นชม ถูกครหาว่าเป็นเมียน้อยขณะตั้งครรภ์ลูกคนแรกกับสามีชาวต่างชาติสำหรับไอซ์ อภิษฎา แม้ว่าเธอไม่ได้ออกมาโต้ตอบอะไรมากมาย แต่เธอยืนยันผ่านรายการที่ให้สัมภาษณ์มาตลอดว่าสามีของตนนั้นไม่เคยแต่งงานกับใคร ไม่เคยมีลูกกับใคร และไม่เคยขอผู้หญิงคนนั้น คนที่ออกมาคอมเมนต์แย่ๆแต่งงาน สำหรับประเด็นที่หลายคนสงสัยกันว่าทำไมเธอไม่เคยเปิดเผยเรื่องสามีชาวต่างชาติคนนี้เลย สาวไอซ์เผยในรายการไทยรัฐทอล์กโดยเผยว่าสามีบอกว่า Luxury ของเขาคือ Privacy และไม่ใช่แค่ตัวเขาครอบครัวของเขาทำให้เรารู้สึกว่าเขาถูกเลี้ยงมาแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่ไอซ์ให้เขาได้ก็คือ respect เขาให้เกียรติเขาและเข้าใจเขา อีกเหตุผลคือหมอลักษณ์บอกว่าตอนอายุ 36 จะท้อง แต่ดวงของไอซ์ไม่สามารถเข้าตามตรอกออกตามประตูได้ ถ้าไปตามนั้นจะพังนะ แต่ดวงเราไม่ใช่เมียน้อย ใครนะ แต่ถ้าเปิดตัวจะไม่ดี ถ้ามีแต่งงานใหญ่ก็จะไปไม่รอด ถ้าจัดงานต้องงานเล็กๆก็พอได้ อย่างจัดงานขึ้นบ้านใหม่ แต่อย่าบอกใครว่าเป็นงานแต่งงาน แล้วดวงตอนมีลูกจะมีปัญหา ซึ่งพอประกาศว่าท้องปุ๊บ ก็มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นในทันที ตอนอยู่ภูเก็ต ถ้าคนอยากถ่ายรูปไอซ์กับสามีก็ให้ถ่าย ไม่ได้ปิด เอางี้เราใช้ชีวิตปกติมาก และคุณผู้ชายเวลาเขาไปไหนกับไอซ์เขาชอบนะ เพราะเขาบอกว่าทำไมฉันมาคนเดียว ไม่มีใครมาต้อนรับฉันเลย พร้อมกับหัวเราะ ก็บอกเขาขี้เกียจพูดภาษาอังกฤษด้วย เวลาไปไหนคนถ่ายรูปไอซ์แต่เขาน่ารักไง ไม่ได้เอาไปโพสต์ IG ปริศนาคอมเมนต์ป่วนอ้างว่าใช้สามีคนเดียวกัน ณ ตอนนั้นเราท้องอะ เราก็รู้สึกว่าใจร้ายจังเลย ทำไมทำตอนนี้ ถ้าเราเป็นคนที่รับมือไม่ได้ จะมีผลกระทบอะไรกับเด็กคนนี้บ้าง เอาแค่แบบเกิดเรื่องอะไรขึ้น เราไม่ใช่พระอิฐพระปูน ไม่มีความรู้สึกต่อให้เราบอกว่าเรารับได้ แต่มันก็ต้องมีกระทบอยู่ดีไม่มากก็น้อย โชคดีที่มีการสะสมการปฏิบัติธรรมมาทำให้เรามีสติ ถ้าใครเจอแบบนี้คงอยากจะสู้กลับอยู่แล้ว แต่ณตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากให้เกียรติตัวเองมากกว่านี้ เขาคือใครก็ไม่รู้ แต่คนที่เชื่อต่อให้พูดอะไรเขาก็เชื่อไปแล้ว เราก็เป็นการแก้ตัวอะไรแบบนี้ เราก็เลยปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายละกัน ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าต่อให้เราชนะก็ไม่คุ้ม สิ่งที่เราจะส่งต่อไปให้ลูกอะมันไม่คุ้ม และถ้าเรายืนหยัดแล้วรู้อะไรจริงอะไรไม่จริงมันสำคัญกว่า แต่มันอาจจะยากหน่อยนะที่คนทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจณตอนนั้นเรารู้สึกว่าทำไมเราต้องไปสู้กับคนนี้ด้วยอะเราไม่รู้การต่อสู้ของแต่ละคนว่าจะเป็นทางแบบไหนแต่สำหรับไอการอิกนอนี่แหละมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะการอิกนอเราไม่ให้ค่าเราภูมิใจในตัวเองมากกว่าที่จะไม่ไปตอบโต้กับเขา วันนั้นถ้าไม่มีลูกอยู่ในท้องการต่อสู้อาจจะเป็นอีกแบบอาจจะตายกันไปข้างหนึ่งพร้อมกับหัวเราะ ขอพูดตรงนี้แล้วกันเขาไม่เคยขอผู้หญิงคนนั้นแต่งงานเขาไม่เคยแต่งงานกับใครเขาไม่เคยมีลูกกับใครยืนยันและเราไม่ต้องถามอะไรกันด้วยย้ำอีกทีเขาไม่เคยแต่งงานมาก่อน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ